น้ำ20 ลิตรนะครับก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋น
5 ตัวแก้มหมูโลเราก็ใส่ได้แต่ต้องทยอยใส่ไงอันนี้พี่ยาใส่ทีละ10
โลแก้หมู
โลนะ
ครับ
ตุ๋นประมาณชั่วโมงหนึ่ง
เกลือ110 กรัม
ตะไคร้2 ขีด ข่า2 ขีด
โอเค
กระเทียม2 ขีดกระเทียมนี่นะกระเทียม อันนี้1 ขีดอันนี้1 ขีดใช่ป่ะเป็น2 ขีด2 ขีด รากผักชี2 ขีดแล้วก็ ไอ้โป๊ยกั๊กอบเชย อบเชย100 กรัมโป๊ยกั๊ก100 กรัมเนี่ยเท่ากันนะเนี่ยอบเชยกับโป๊ยกั๊กเท่ากันอย่างละ100 กรัม
ครับ
น้ำตาลกรวด น้ำตาลกรวด500 กรัมครึ่งโล นะ น้ำตาลปี๊บครึ่งโลอย่างดีนะอย่างดีนะเนี่ยอย่างดีนะ น้ำมันหอยครึ่งโล ซีอิ๊วขาวครึ่งโล ซีอิ๊วดำหวานครึ่งโล2 ถ้วยเท่ากับครึ่งโลนะแล้วก็ น้ำกระเทียมดอง700 กรัม2 อัน700 กรัมนะ แล้วก็ชูรส2 ช้อนโต๊ะ รสดี500 กรัมพริกไทยดำ2 ช้อนโต๊ะ เสร็จแล้วเราใส่อะไรก่อนใส่เกลือ เมื่อเช้าไปก่อน เอาไม่ต้องเห็นว่าอันไหนก่อนหลังใส่ไปพร้อมกันหมดเลยนะ เราต้มในหม้อใหญ่แบบนี้ใช่ไหมทำไมต้องต้มแยกรู้ไหมเพราะเราต้มหมูไงพอเราเอาหมูออกเราก็น้ำมันไปปรุงก๋วยเตี๋ยวได้เลย ใส่ลงไปเลยอะไร ใส่ไปพร้อมกันหมดทุกอย่างใส่ไปพร้อมกันหมด ใส่ทุกอย่างพร้อมกันหมด เต้าหู้ยี้นี่นะ เลยเต้าหู้ยี้ ใส่ไปพร้อมกันหมดทุกอย่าง นี่ย่าเอาใบเตยลืมใบเตย10 ใบ
เจอกี่ใบลงไป
แต่ถ้าใครมีเนี่ยอะไรนะเขาเรียกซุป เขาเรียกอะไรวะไอ้ขาวๆอ่ะ ที่เป็นหัวหัว
หัวไชเท้า
หัวไชเท้าใส่ด้วยนะหัวไชเท้าอ่ะ แต่ว่าวันนี้หัวไชเท้าไม่เอามาด้วยลูก
ไปเท้า เพิ่มความหวาน
พร้อมกันหมดเลยทุกอย่างถุงด้วยนะเพราะเวลาเราตักน้ำมันเรา ถุงผ้าไม่ต้องเลย ใส่ไป ใส่ไปใส่ไปพร้อมกันหมดเลยทุกอย่าง ใส่ไปเลย แล้วก็ตุ๋นไป1 ชั่วโมงก็ใช้ได้เลย แต่เวลาเราไปขายเราต้องแยกนะ น้ำใสเราไม่ใส่เลือด แต่ถ้าเป็นหมูน้ำตกเราใส่เลือดกับกะทิลงไปแค่นั้นเลยแยกหม้อแค่นั้นเลยง่าย ใส่โครงไก่ลงไป เราก็ใส่โครงไก่ลงไปไปแล้ว
โครงไก่นี่ใส่ประมาณกี่โครงครับ
ห้าตัว
อ่า
แต่ถ้าไม่มีโครงไก่ก็ใส่เล้ง
ใส่เล็ก
ใส่โครงไก่ไม่ สูตรไม่ตายตัว
อืม
แต่ทุกอย่างอันนี้ตายตัวน้ำ20 ลิตร
ครับ
แล้วมาดูเวลาวิธีหั่นพี่ยานะพี่ยาจะใช้เครื่องหั่นนะ แล้วมันได้เยอะมากเราใช้เครื่องอ่ะ เดี๋ยวให้สุกก่อนเดี๋ยวพี่ยาหั่นให้ดู
พอสุกแล้วก็ใช้เครื่องหั่นได้
ใช้เครื่องหั่นเลยแล้วมันจะได้ชิ้นมันได้เยอะมาก ถ้าเราหั่นมือมันช้าไง ใส่ไปเลยตุนไปเลย1 ชั่วโมง ง่ายมันไม่ได้ยากเลย ถ้าเราจะให้เป็นน้ำตกเราก็ใส่เลือดกับกะทิลงไป หม้อนี้แค่กะทิ2 กล่องเลือด1 ขวด
อ๋อใส่ลงไปเลย
ได้ถ้าเราอยากให้เป็นน้ำตกนะแต่ถ้าเราอยากให้เป็นน้ำใสเราก็ไม่ต้องใส่เลือด แต่ใส่กะทิได้ ไปแล้วก็ปิดฝาไว้1 ชั่วโมงเดี๋ยวเรามาดูกัน น้ำตกประมาณ20 ถึง 22 ลิตร ต่อไป ดีไป